ผมเลือก เข้ารอบก่อนเลือกตัดก่อนดีกว่าตัดก่อนเนี่ยผมตัด ตัว นี้ สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องสวัสดีเพื่อนๆ New Balance นะครับ ก่อนที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับทั้งทุกช่องทางของผมนะครับมี Facebook ด้วยนะ มี TikTok ด้วยนะตอนนี้ทำ TikTok ด้วย นะครับสนุกกันใหญ่นะครับก็อยาก พูดคุยเกี่ยวกับรองเท้า New Balance ให้กับเพื่อนๆได้รู้ข้อมูลกันเนาะ วันนี้มีเพื่อนๆถามมานะครับ ถามมาว่า ถ้าให้เลือกรองเท้าแค่คู่เดียว แค่คู่เดียวที่ใส่ จะเอารุ่นไหนโอ้โหอันนี้ตอบยากกว่าไอ้เลือกรองเท้าที่ใส่สบายอีกนะ โอ้เป็นคำถามที่นอนไม่หลับเลยนะครับแหมถามมาเมื่อวานนะเดี๋ยวช่องทางไหนจำไม่ได้ละแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอบทีเดียวเลยผมขออย่างนี้แล้วกันผมคัดมา5รุ่นแล้วกันณเวลานี้นะเอาณเวลานี้เท่าที่ผมได้ใส่มาพอสมควรตัวแรกเป็น1906R นะครับ 1906R ตัว อาจจะเป็นตัวปกติด้วยก็ได้นะอันนี้พอดีผมมีแค่เป็นตัวของ JD นะครับตัวที่2แน่นอนต้องมาก็คือ 2002R ตัวนี้เป็น RA ตัวที่3เนี่ยขาดไม่ได้นะครับก็คือ 990V6 นะ ตัวที่4ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ตลาด ต้องบอกว่ามองไม่เห็นนะแปลกมากนะครับเป็นตัวที่ใส่สบายมากๆตัวหนึ่งเลยนะ725ครับ ตัวสุดท้ายนะครับแน่นอนตัวนี้ต้องมานะครับ New Balance 1000นะครับ เอาละ5รุ่นเนี้ยมันสบายหมดแล้วมันใส่ดีหมดทีนี้ผมจะเอาบนเงื่อนไขนี้แล้วกันนะครับบนเงื่อนไขที่ว่าใส่ในประเทศไทยนะ เอาใส่ในประเทศไทยแล้วกันประเทศไทยเป็นประเทศร้อนเนาะร้อนชื้นนะครับต้องการรองเท้าที่เบาไม่ใช่เบาโปร่งสบายไม่อับชื้นนะ ผมเลือก เข้ารอบก่อนเลือกตัดก่อนดีกว่าตัดก่อนเนี่ยผมตัด ตัว นี้ โดนตัดก่อนชาวบ้านเขาเลยนะครับเอาถ้าเอาเรื่องของในประเทศไทยแล้วก็ฟีลลิ่งแบบ New Balance นะแบบหนึบๆเลย ตัวนี้มันดีนะแต่มันนุ่มตัดตัวที่1ไป เหลือ4นะ ตัดตัวที่2ผมตัดตัว725ครับตัวเนี้ย มันไม่มีหน้าผ้าที่เป็นตาข่ายเลยนะรุ่นเนี้ยเสียดายอยู่มันก็เลยไม่ค่อยเหมาะกับเมืองไทยแต่ความนุ่มสบายมันสุดยอด เหลือ3ละไอเนี้ยยากยากมากบอกเลยถ้าจะเอาคู่เดียวจริงๆนะ คือมันดีจริงๆนะครับ ถ้าจะเอาอารมณ์แบบ New Balance แล้วก็ใส่เมืองไทยนะ ผมตัดนี่ก่อน โอ้ขัดใจ เป็นอะไรที่ลำบากใจมากอ่ะตัด 202R ออกก่อนตัว RA หรือตัวที่เป็นผ้าตะข่ายนะครับ ต้องบอกว่ามัน พูดยากนะ เอ้ามา เหลือ2ตัว 1906R กับ 1000 เนี่ยเอาจริงๆนะคือ อยากเก็บไว้ทั้งสองคน ถ้าคู่เดียวจริง ๆ นะครับ เนื่องจาก ถ้าคู่เดียวจริง ๆ เนื่องจาก New Balance 1000เนี่ยมันผมบอกแล้วว่ามันดีที่สุดละตอนนี้ผมชอบมันมาก มันใส่นุ่มเนี่ยเป็นแบบดีมากๆ ตัวนี้ก็ดีมากๆนะครับ แต่ด้วยเจ้า New Balance 1000เนี่ยยังไม่มีที่เป็นหน้าผ้าแบบผ้าตาข่ายนะ ต้องบอกผ้าตาข่ายนะที่โปร่งๆนะ เพราะฉะนั้นในเมืองไทยเนี่ยเอาจริงๆ New Balance 1000ก็อาจจะยังไม่เหมาะ เพราะเขาเนี่ยไม่ได้มีผ้าที่เป็นผ้าตาข่ายที่โปร่งโล่งๆนะครับ แต่ในตัว 1906R เนี่ยเขาจะมีเนาะ1906 จะมีตัว R RA อะไรประมาณนี้ที่เป็นผ้าตาข่ายนะโอ้แล้วก็มีผ้าตาข่ายเยอะ เพราะฉะนั้นบวกกับความที่เขาใส่สบายนะครับ เอาเป็นว่าถ้าถามกรณีนี้นะ ให้ 1906R ครับ คู่เดียวถ้าต้องมีนะ โอเค สวัสดีครับ